สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ครับจ่าภูมิสิพามาเบิ่ง นะครับต้นตะเคียนครับ ที่เพิ่นนำมาลงอยู่วัดภูมิซรอลครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มื้ออื่นหวยออกครับมื้อนี้จ่าภูมิเลยสิพามาเบิ่งครับว่าพี่น้องเฮาเพิ่นได้ตัวใดแน่ ครับ ต้น ตะเคียนขนาดใหญ่ครับ นะครับ ที่ผมถ่ายลงให้เบิ่งมื้อนั้นนะครับเนาะ <laughs> เห็นตัวใดเนาะครับโอ้หม้องนี้คือจัง เบิ่งเอาเด้อครับนี่
512หรือ512
ข่อยมาเบิ่งซื่อๆข่อยบ่ได้มาเอา
<laughs>
เป็นไรที่บ่มาเอาน้ำเพิ่น
เอาคือกันนั่นล่ะ
น้อเอาแล้ว
ก็เพิ่นให้แล้วข่อยมาเบิ่งซื่อ
ได้ตัวมักจักตัวใดก็นำหมดแล้วแม่เออ
นี่
ได้ตัวมักจักตัวใดก็ซื้อหมดแล้วเนาะ
ๆข่อยไปหาลอตเตอรี่แล้วมันบ่มี
เลข5 หรือเลข6 นี่
นี่บ่
เลข5หรือเลข6
สิให้เฮาบังคับไปเอาตัวอื่น
517 517ผมเบิ่งเป็นเลข7แต่ว่าเบิ่งในโทรศัพท์นี่เป็นเลข2บาดนี้
จะเปลี่ยนเป็นเลขอื่นบ่พ่อ
นี่ที่มันจะค่อยแจ้ง นี่มันจังเบิ่งแจ้ง
เป็น
เห็นบ่
อ๋อ
12บาดนี้ครับเป็น
มันสิแนมเห็นชัดเลย
512หรือ612นี่นะ
แม่นครับมันสิชัดเด้ คันเฮาเบิ่งสิมันสิบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้แล้วผมบ่เห็นในไลน์มันอยู่ ผมก็ย่างมาผมก็เห็นนี่
ครับพี่น้องเพิ่นมาเบิ่ง
เจ้าเห็นตัวไหน เห็นตัวไหน
มาขอหวยนะครับเนาะ
นี่ผมเห็นอยู่นี่ไง
ผมยังบ่เห็นเลย
นี่ ย่างมาก็เห็นเลย517หรือ6 617เบิ่งในโทรศัพท์มันเป็น1 7เป็น12แต่เบิ่งนี่เป็นเลข7นี่
แม่น แม่นบ่หลับ
เห็นบ่ล่ะแม่ <laughs>
เห็นบ่
เห็นอยู่บ่
ให้โชคให้ลาภมึงเด้อยาตะเคียนทองเอ้ย
ที่เลข7นี่ ที่เลข7ที่เลข1เอาไปใกล้เป็นเลข7 7 1 7
ครับบรรยากาศพี่น้องพ่อพี่น้องเพิ่นมา ขอโศกขอลาภนะครับเนาะ
แม่น
ครับ
มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนี่
คนเราอยู่ได้ด้วยความหวังคนว่านี่ครับ
แม่น
อยู่ได้ด้วยความหวัง
มีความหวังผูกคอตายตะโดน
<laughs> นะครับพอกำลังเบิ่งอยู่
ฮือฮาครับผมส่วนฮือฮาเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็น ตามที่พอเที่ยงเดินทาง ไปถ่ายเกี่ยวกับต้นตะเคียน
อันนี้เจ็ดบอก แม่น
จะเป็น10 20 ต้นนะครับบ่เคยเห็นใหญ่
517 หรือ 521
อ่า ครับ
ใหญ่แห้งครับคือว่าเอารถเครน2คันครับผมยงขึ้นมาได้ จ้างยศรถเครน2คันรถ มาวัด แต่ว่ายังไม่
ครับนี่ก็บรรยากาศนะครับ
บวงสรวงนะครับ
อากาศทั่วไปครับเพิ่นมาขอโชคขอลาภมื้อหวยออกครับ
คือ1คือ12คือ17
เห็นบ่ครับ ว่าส่วนตัวพอเที่ยงนี่มองเห็นตัวจุด
คืออันเลขตัวนี้
เดี๋ยวพาผมขึ้นไปเบิ่ง
กินบ่มีดวง มันบ่มี บ่มีก็ได้ มี
มาบังเนาะครับผู้ชมเอา
ครับเพิ่นก็เอาผ้ามา เทียนมามัดเรียบร้อยครับ มาห่มให้นะครับเนาะ
ตามที่ชาวบ้านเขาเห็น
มองตาธรรมดาเลยไม่ต้องใช้โทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์นู่นรับเพิ่นเขาเอาไปแล้ว
เห็นบ่ล่ะนี่เห็นเพิ่นว่าบ่ล่ะในโทรศัพท์นี่
ตัวใดล่ะพ่อ
ผมตาไม่ดีขนาดนั้นครับ
ทางเฮาสิ ทางเฮา
ครับเบิ่งเอาเด้อครับ
753บ่ครับ
นั่นแหละที่เราเขียนเขา
อ๋อ
753บ่
753นะครับ
เพิ่นไปได้มาไสก่อนแม่แต่ท้ายบ้านเฮาบ่
หัวตะโขก
โอ้ห้วยตะกบ
มีตรงไหนอีกไหมครับที่เห็น
บ่บางทีตรงนี้มองเดือนละ
<laughs>
เจ้าเห็นคือเพิ่นว่าบ่ล่ะ
ครับใหญ่แห้งครับ
เป็น7475นะครับ
<laughs> ตาไผตามันเนาะ
ตรงเนี้ยเป็น7แล้วก็เป็น4ในตัวเดียวกันเลยครับมันตีลังกา
แล้วมันตีลังกาถ้าเบิ่งได้เห็นบ่คือ
เนี่ยครับ
เห็นบ่แม่
เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน มันหายแล้ว
มันหายไปแล้วไว้เลย นี่เห็นบ่
ครับนั่นแหละครับ
นั่นน่ะ
กดโฟกัสนะครับ
753
ทั้งหยอดมันที่เนาะ ต้นปลาย
เห็นบ่ตัวนี้ ค่อยๆเบิ่ง
นี่แหละเห็นอยู่นี่แหละชัดเลย
ก็นั่นแหละเจ้าเฮ็ดเบิ่งคือเจ้า เห็นคือเก่า
คุณตาเห็นอะไรครับ
เจ้าคือบ่เห็นน่ะ
จะเห็นบ่
บ่ของเจ้าข่อยบ่เห็น ว่าของข่อยคือเห็นอยู่
โอ้โชคใครโชคมันจริงๆ
ลองเอาเครื่องนี้เห็นนะตอนดูครั้งแรกอะ
อืม
อืม
พี่ก็เห็นเป็น753เนี่ยนะครับ
ใช่
แม่น
แต่คนละเครื่องนะต้องเอาเครื่องนี้
เราไทยเบิ่ง
แม่น หายไปแล้วไม่รู้นะ
ก็มี5อยู่
ครับจะมีอยู่สองท่อนครับท่อนน้อยก็คือปลายนะครับ ครับ ท่อนน้อยที่อยู่ข้างล่างนี่คือปลายครับอันนั้นคือตัวของลำต้นครับนะครับ ครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วฝันดีไหมครับ
ครับมักตัวใดถูกใจตัวใดก็มาเบิ่งเอานะครับ
ฝันดีไหมครับ ฝันว่าท้องเสีย
ครับพี่น้อง
ไปลงน้ำเลยเหรอครับไม่ใช่ลงน้ำที่ต้นตะเคียน
ทางนี้แผงลอตเตอรี่ก็คึกคักครับ ส่วนหลายปัญหาตัวใดแม่
หลายคนได้
หลายคนหลายคนหลายตัวเนาะ
จงไว้คนซื้อน้ำ
<laughs>
เอาตัวได้ละแม่
เอ้ยน้อยเจ้า
จะตัวใดล่ะแม่
บอก
โอ้ย
เอ้ยล่ะ
ผู้ใดก็ว่าหากับหาเนาะ
53บ่มี53
เลขให้ความสุขตัวนี้
หาหาเว้ยเป็นหาหาอีเว้ย
เลขให้ความสุขตัวแม่
สองใบเอาไปเบียร์จ้ะ
นี่ครับ
โอ้ก็จะเอาหลายจะเอาเบิดโลด
เอาทั้งสองรถ
เอาทั้งสองโลดจะไปแพงนะ
โอ้ย
พยายามถือมาสิเสียดายเลยเตี้ย
เสียดายได้หาหาติ
เอานี่ครับ
ไปเนี่ยวัน
ทางนี้เพิ่นก็ว่าหาหาเนาะ <laughs> ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็คึกคัก <laughs> ครับ ขอให้พี่น้องเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ